น้องลิซ่ามาเฉลยไปเที่ยวโกลเด้นเกตซานฟรานซิสโกจริงๆ เล่าโมเมนต์คอนเสิร์ตซานฟรานซิสโกและก็ แอล เอ มีคนดังยังไม่ move on จากคอนเสิร์ต BLACKPINK ล่าสุดค่ะความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าก็ได้มาลงรูปภาพตอนที่น้องลิซ่าทำการแสดงที่คอนเสิร์ตซานฟรานซิสโกที่จัดขึ้นที่ Oracle Park ช่วง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ตามเวลาสหรัฐรอบนี้น้องลิซ่านี่มาโพสต์แคปชั่นบอกว่าดีใจมากที่ได้เจอ เอส เอฟ Link ซึ่ง เอส เอฟ ก็คือย่อมาจากซานฟรานซิสโกนั่นเองนะคะ เป็นคำเรียกท้องถิ่นน้องลิซ่าก็บอกอีกว่าเสียดายไม่ได้เจอ Cloud the Fog ในครั้งนี้ เดี๋ยวหลังจากเล่าเกี่ยวกับสะพานโกลเด้นเกตแล้วแอดจะพาเพื่อนๆไปฟังเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหมอกที่น้องลิซ่าว่าเนี่ยหมอกขาว หลังจากที่ก่อนหน้านี้มี spoil จากพี่เมเนอลิสเมเนผู้หญิงของน้องลิซ่าออกมาโพสต์ใน ไอ จี Story แอดก็ได้ทำคลิปไปแล้วว่าน้องลิซ่าไปเที่ยวโกลเด้นเกตจริงๆล่าสุดน้องลิซ่ามาลงรูปภาพเองนั่นก็คือจะเป็นชุดเดียวกันเลยค่ะกับวันที่น้องลิซ่าขึ้น sound check ก็คือใส่แจ็คเก็ตที่เป็นสีเทาแต่ว่าตอนที่น้องไปเที่ยวโกลเด้นเกตนี่ก็มีการรูดซิปขึ้นไปแต่กางเกงนี่ก็ยังเป็นกางเกงตัวเดิมอยู่เลยมีการใส่หมวกด้วยซานฟรานซิสโกค่ะเป็นมหานครแห่งหมอกเกี่ยวกับสะพานโกลเด้นเกตที่ซานฟรานซิสโกทุกคนก็อาจจะรู้จักและก็เคยเห็นสะพานสีนี้ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของซานฟรานซิสโกสะพานนี้มักจะปรากฏอยู่ในหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องเลยละค่ะซึ่งก็มักจะโดนทำลายในที่สุดหมายถึงในเรื่องนะคะซึ่งสะพานนี้ทอดแบ่งระหว่างซานฟรานซิสโกเบย์และมหาสมุทรแปซิฟิกเชื่อมระหว่างเมืองซานฟรานซิสโกและมารินเคาน์ตี้มีความยาวประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร กว้าง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เมตร วิศวกรผู้สร้างและออกแบบที่ทำให้ความเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ขึ้นมาทั้งที่เรื่องงบประมาณที่ไม่แพงเกินไปและก็การทนทานต่อการเกิดแผ่นดินไหวซึ่งวิศวกรท่านนั้นก็คือคุณโจเซฟสตราสสีของสะพานคนที่เขาได้ไปจริงๆเขาบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่สีแดงนะคะแต่ว่าจริงๆเป็นสีส้มจะเป็นสีส้มที่เข้มแล้วก็ออกแดงส้มทั่วไปประมาณนั้นทำให้เราเข้าใจกันค่ะว่าสะพานนี้เป็นสีแดงซึ่งผู้ที่เลือกสีให้ก็ให้เหตุผลว่าเป็นสีที่ตัดกับวิวทิวทัศน์รอบข้างและก็มหาสมุทรและก็ยังมองเห็นได้ชัดในทุกฤดูกาลโดยเฉพาะช่วงที่หมอกลงจัดก็ยังทำให้พอเห็นสะพานได้สะพานนี้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งเก้าสามเจ็ด และก็เพิ่งเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีครั้งใหญ่ไปเมื่อปี สองพันสิบสอง นี่ค่ะก็คือมีการเฉลิมฉลองโกลเด้นเกตนอกจากจะมีชื่อเสียงเรื่องความสวยความยิ่งใหญ่และก็อื่นๆอีกมากมายก็ยังมีชื่อเสียงด้านที่เป็นสะพานที่มีคนกระโดดฆ่าตัวตายมากที่สุดที่หนึ่งเลยจนปัจจุบันก็มีการขึงตาข่ายขนาดใหญ่ไว้ด้านล่างของสะพานโดยการเดินทางข้ามสะพานทำได้เกือบทุกวิธีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นขับรถเดินรถบัสเป็นต้นหรือว่าจักรยานซึ่งเกี่ยวกับหมอกที่น้องลิซ่าเขียนไว้ในแคปชั่น How the Fog ค่ะเขาบอกว่าบางวันสะพานก็จะมีหมอกปกคลุมนะคะโดยหมอกเนี่ยมักจะลงช่วงเช้าหรือว่าเย็นหรือว่ากลางคืนซึ่งหมอกมักจะมีมากในช่วงฤดูร้อนว่าอย่างนั้นก็คือช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนในช่วงนี้อาจจะมีหมอกปกคลุมตลอดทั้งวันทำให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ผิดหวัง บ่อยๆ สาเหตุที่มีหมอกเป็นเพราะว่าอากาศร้อนในแผ่นดินทำให้เกิดความกดอากาศต่ำและก็ลอยขึ้นทำให้อากาศเย็นจากทะเลไหลเข้ามาในตัวแผ่นดินแทนที่หมอกของซานฟรานซิสโกค่ะที่นี่มีคนตั้งชื่อให้ว่า Cloud the Fog นั่นเอง ก็เกิดจากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขาเป็นคนตั้งให้ เรียกว่าหมอกจะเยอะในช่วงฤดูร้อนค่ะว่าอย่างนั้นช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน โดยน้องลิซ่าไปนี่ก็คือเป็นช่วงสิงหาพอดีพอดีนะคะ ที่เล่นคอนเสิร์ตที่ซานฟรานซิสโกน้องลิซ่าในแคปชั่นนี่บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้เจอหมอก Cloud the Fog อันนี้ค่ะเท่าที่แอดไปอ่านมาค่ะ เขาบอกว่าแต่ละปีนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนที่นี่ค่ะอย่างมากมาย ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าอยากจะมาเที่ยวเมื่อไรก็มาได้เพราะว่าอาจจะต้องอาศัยโชคกันซะหน่อย เนื่องจากว่าซานฟรานซิสโกก็จะถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนา อารมณ์ว่านักท่องเที่ยวคนอื่นๆค่ะ มาช่วงหมอกหนาเนี่ยจะไม่ได้เห็นทิวทัศน์นั่นนี่จะออกแนวเซ็งนิดนึงค่ะ แต่ว่าน้องลิซ่าบอกว่าเสียดายเสียดายที่ไม่ได้เห็นหมอกอันนั้นปะโถเรียกว่าสลับกันแล้ว แต่ว่าจากภาพจากคลิปแล้วค่ะเต้าลิศก็คือ มองสะพานอยู่ไกลๆนะคะ อยู่บริเวณรอบๆ น้องมีความสุขพวกเราก็แฮปปี้แล้วล่ะค่ะ จากนั้นจะพาเพื่อนๆเล่าไปถึงบรรยากาศของคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่ซานฟรานซิสโกกันต่อ ซึ่งภาพที่น้องลงค่ะ ก็จะเป็นขณะที่เต้าลิศใน sound check อยู่ถือตุ๊กตาด้วยน่ารักมากๆ โดยวันนั้นน้องก็ได้เหรียญมาราธอน Six Star Finisher จากพี่นี่น้อยนั่นเองนะคะ น่ารักมากๆ ซึ่งเหรียญนี้ก็มอบให้กับคนที่สามารถวิ่งมาราธอนจบใน หก รายการเมเจอร์ใหญ่ของโลกค่ะ ได้แก่โตเกียวมาราธอน บอสตันมาราธอน ลอนดอนมาราธอน เบอร์ลินมาราธอน ชิคาโกมาราธอน และก็นิวยอร์กมาราธอน ซึ่งการวิ่งมาราธอนทั้ง หก รายการนี้นักวิ่งก็ต้องลงทุนซื้อค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักเพื่อไปวิ่งมาราธอนให้ครบทุกรายการรอบโลกค่ะ และก็แต่ละรายการยังยากมากอีกด้วย เพราะว่าการเข้าไปวิ่งได้ก็ต้องทำเวลาให้ถึงเกณฑ์เหรียญดังกล่าวนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเหรียญที่คุ้มค่าที่สุดเลยพี่นี่น้อยนักวิ่งเจ้าของเหรียญก็เผยว่าพี่นี่น้อยได้ไปวิ่งมาราธอนมาแล้วทั้งโลกนะคะ แล้วก็ได้เหรียญที่ล้ำค่าที่สุดของคนวิ่งมาราธอนอย่าง Six Star Finisher เมื่อได้มาก็มอบให้กับน้องลิซ่า ซึ่งน้องลิซ่าก็รู้ว่ามันคือเหรียญอะไร พอได้รับน้องก็แสดงความยินดีแล้วก็ร้องว่า oh my god กันเลยทีเดียว ซึ่งพี่นี่น้อยค่ะก็ได้เปิดใจว่าตนวิ่งไปชูป้ายไปซ้อมไปแล้วก็คิดว่าคงไม่มีของขวัญชิ้นไหนจะเหมาะสมไปกว่าเหรียญในตำนานนี้ เฉพาะนักวิ่งรู้กันดีว่ามันยากแค่ไหน ตนขอเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญตรัสรู้แห่งการวิ่ง และเหรียญนี้ทรงพลังมาก เพราะว่าตนวิ่ง sub four ทุกสนาม และต้องวิ่งรายการเมเจอร์ สาม รายการใหญ่ใน สามสิบ วัน สอง รอบ เพราะไม่อย่างนั้นจะไม่ทันคอนเสิร์ต World Tour ของ BLACKPINK โดยเหรียญแรกของคุณนี่น้อยนั้นค่ะใช้เวลานานกว่าจะสมบูรณ์ โดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เลยที่วิ่งในเบอร์ลิน ชิคาโก นิวยอร์ก แต่แล้วค่ะก็ต้องมาหยุดเพราะว่าโควิด และก็ในปี สองพันยี่สิบสาม พี่นี่น้อยก็ได้มาเก็บเพิ่มอีก สาม เหรียญโตเกียวบอสตันลอนดอน ใช้เวลารวมทั้งสิ้น สาม ปี หก เดือน ซึ่งพี่นิน้อยก็ยังเผยให้เห็นนาทีที่เอาเหรียญให้น้องลิซ่าพี่นิน้อยเนี่ยซื้อบัตร วี ไอ พี ไปดูคอนเสิร์ต BLACKPINK ที่เม็กซิโกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกหก แล้วก็เขียนป้ายเอาไว้ โดยพี่นิน้อยก็เลือกเข้าคอนเสิร์ตเป็นคนแรกๆแล้วก็ได้ไปยืนต่อแถวหน้าสุดเมื่อเห็นน้องลิซ่าเห็นว่าจำพี่นิน้อยได้พร้อมกับโบกมือทักทายและก็ยื่นเหรียญแรกที่ใช้เวลาเก็บมา สาม ปีให้กับน้องลิซ่าเท่านั้นยังไม่พอค่ะเมื่อพี่นิน้อยได้ไปชมคอนเสิร์ต BLACKPINK ที่ซานฟรานซิสโกล่าสุด ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม และก็เช่นเคยพี่นิน้อยก็ได้ขึ้นไปยืนหน้าสุด และก็น้องลิซ่าก็จำได้น้องลิซ่าก็โบกมือทักทายและก็ได้มอบเหรียญ Six Star Finisher ให้การ์ดและการ์ดก็ยื่นให้กับน้องลิซ่าซึ่งน้องลิซ่าเห็นแล้วก็อาปากเวอเลยและก็เอาเหรียญคล้องคอทันทีค่ะโอ้โหปังมากๆน้องลิซ่านี่ทำงานสุดเที่ยวสุดใช่ไหมคะใช้ชีวิตคุ้มมากๆ fanboy ของน้องลิซ่าอย่างพี่นี่น้อยก็คือคุ้มที่สุดค่ะไม่ว่าจะไปวิ่งแถมก็ต้องให้ทันคอนเสิร์ต BLACKPINK ด้วยพี่เขาสุดยอดจริงๆค่ะขอคารวะเลยชื่นชมจริงๆวันนั้นน้องลิซ่าได้ไปก็ประทับใจมากๆนะคะอันนี้ค่ะเป็นโมเมนต์ที่ซานฟรานซิสโกค่ะขณะที่กำลัง sound check แล้วน้องก็ได้ถ่ายรูปภาพ Sugar Baby นะคะที่ใส่เสื้อเป็นลักษณะของ crop ตอนที่ขึ้น sound check ให้ได้ชมกันด้วยปากนี่ก็คืออวบอิ่มมากแล้วก็ถักเปียมาอย่างน่ารักเลยนอกจากนั้นค่ะคอนเสิร์ตที่ซานฟรานซิสโกน้องลิซ่าค่ะก็ได้เปลี่ยนชุดเป็น Catwoman แมวเหมียวแสนสวยน่ารักน่าชมจริงๆแม้ว่าจะเป็นชุดกางเกงแต่ก็บอกเลยค่ะว่าสวยตาแตกนอกจากนั้นในชุดโชว์เดี่ยวเต้าลิศก็ได้ถ่ายรูปภาพเบื้องหลังที่มีลิซ่าติดอยู่เริ่มเทิมเลยโดยชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าที่ซานฟรานซิสโกก็คือเป็นชุดแบรนด์ไทยนั่นเองค่ะน้องลิซ่าสนับสนุนแบรนด์ไทยเสมอนั่นก็คือเป็นแบรนด์คณาพจน์ค่ะซึ่งเจ้าของแบรนด์ก็คือคุณคณาพจน์อุ่นศรีที่เขาก็เผยภาพสเก็ตของชุดนี้ต่างๆพร้อมเขียนแคปชั่นพร้อมแท็กไปหาน้องลิซ่าบอกว่าน้องลิซ่าสวมชุดจากคณาพจน์ Official ในช่วงโซโล่ของเธอที่ Born Pink World Tour คืนนี้ในซานฟรานซิสโกการออกแบบส่วนใหญ่ได้รับแรงบันดาลใจจากแถบสีขาวอันรุ่งโรจน์ในธงอเมริกันชุดกีฬาอเมริกันและก็แน่นอนค่ะคุณคณาพจน์ขอบคุณ วาย จี ที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาแห่งความทรงจำนี้อีกด้วยหลังจากเปิดเผยออกมาว่าเป็นแบรนด์ไทยด้วยก็ปังที่สุดหลายคนเข้าไปชื่นชมคุณคณาพจน์มากๆซึ่งเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ทาง Elle Thailand เขาก็ได้โทรไปสอบถามคุณคณาพจน์ค่ะบอกว่าแบรนด์มี identity หรือว่าตัวตนบางอย่างที่สนุกได้น้องลิซ่าเองก็อินกับขนนกค่ะขนนกเคยอยู่บนไหล่บนแขนของน้องมาหมดแล้วเราก็เลยทำเป็นปลอกขาข้างล่างท่าเต้นเนี่ยก็ใช้ขาเยอะเราก็ได้แรงบันดาลใจจากความเป็น American sportswear ชุดสีขาวที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสี White Glory บนธงชาติอเมริกาแล้วก็ใช้ material เล่นแสงอย่างเลื่อมเข้ามาซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์คณาพจน์เองก็เป็น street กลูตู sport glam อยู่แล้วด้วยซึ่งลุคนี้ค่ะได้มีการผสมผสานกลิ่นอายของ sportswear อย่าง detail มี hood ด้วย detail แขนจ้ำสไตล์สปอร์ตกับการใช้เทคนิคปักเลื่อมที่เพิ่มความ glam และก็สร้างความโดดเด่นเมื่ออยู่บนเวที มากๆ เพื่อนๆให้กี่คะแนนดีคะสำหรับลุคนี้ของน้องลิซ่าเรียกว่าน้องน่ารักมากๆค่ะสนับสนุนแบรนด์ไทยเสมอเลยต่อมาน้องลิซ่าก็ได้ลงภาพนี้นะคะซึ่งเป็น part ที่สามที่ BLACKPINK เปลี่ยนเป็นชุดสีขาวทุกคนเลยนอกจากนี้ค่ะน้องก็ยังได้ลงคลิปตอนท้ายคอนเสิร์ตเป็นโมเมนต์ขณะที่กำลังยืนชมพลุค่ะท้ายคอนเสิร์ตแล้วกับน้องแชงและก็ BLACKPINK นี่ก็คือเป็นโมเมนต์ช่วงซานฟรานซิสโกค่ะที่มาเล่าให้ได้ฟังกันเป็นการเฉลยว่าไป Golden Gate จริงๆพร้อมกับมาลงภาพสวยๆและก็บอกว่าเสียดายไม่ได้เจอหมอกขาวเอาละค่ะจากนั้นแอดจะพาเพื่อนๆวาร์ปไปโมเมนต์ช่วง แอล เอ กันดีกว่าซึ่งเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายปิดทัวร์อเมริกาล่าสุดที่ผ่านมาจัดที่ Dodger Stadium แอล เอ Los Angeles ตรงกับ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ตามเวลาสหรัฐล่าสุดยังมีคนไม่ move on ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณคริสซี่ทีเกนและก็คุณจอห์นเลเจนด์นักร้องนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์เจ้าของรางวัลแกรมมี่ที่ได้พาลูกสาวอย่างน้องลูน่าและก็ศรีภรรยาอย่างคุณคริสซี่ทีเกนนี่ไปด้วยกันเลยโดยคุณจอห์นนี่ก็ได้ลงรูปภาพกับน้องลูน่าลิงก์ตัวน้อยในคอนเสิร์ตด้วยล่ะซึ่งมีการโพสต์เอาไว้ล่าสุดและก็มีการอัปเดตคลิปกับลูกสาวน้องลูน่าตอนที่อยู่ในคอนเสิร์ต BLACKPINK อีกด้วยส่วนทางด้านคุณภรรยานั้นนอกจากจะอัปเดต ไอ จี Story รัวๆแล้วช่วงที่ชมคอนเสิร์ต BLACKPINK ล่าสุดนี้คุณคริสซี่ก็ได้มาลงเป็นคลิปเป็นโมเมนต์ตอนที่อยู่ในคอนเสิร์ตกับลูกๆพร้อมทั้งเธอก็ได้เผยรูปภาพของเธอและก็จะมีการถ่ายให้ได้เห็นในการแต่งตัววันนั้นซึ่งก็ไปกันทั้งบ้านเลยทีเดียวมีคุณเพื่อนด้วยประมาณนั้นคุณคริสซี่ค่ะก็ได้เผยผ่านแคปชั่นก็บอกว่าในที่สุดก็ได้ไปดู BLACKPINK และว้าวฉันเข้าใจแล้วนั่นคือโชว์แฟนเพจไหนที่น่าติดตามที่สุดสำหรับฉันฉันต้องการเรียนรู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ในเวลาอันสั้นนอกจากนี้คนดังที่ไม่ move on ซึ่งแอดก็ได้นำเสนอไปแล้วในการรวมคนดังสำหรับไปชมคอนเสิร์ตรอบ final ปิดทัวร์อเมริกาเหนือคลิปนี้ก็จะเป็นคุณอลิเซียฮันนาคิมเป็นนักแสดงเกิดซิดนีย์ออสเตรเลียดาราฮอลลีวูดจากเรื่อง Cobra Kai ซีซั่นห้าก็ยังได้ลงคลิปขณะที่อยู่ในคอนเสิร์ตกำลังเต้นเพลง Shut Down กันอย่างสนุกสนานเลย ส่วนอีกหนึ่งคนคนดังที่ไม่ move on จากคอนเสิร์ตที่ แอล เอ ปิดท้ายโซนอเมริกาเหนือนั่นก็คือคุณเบลล่าพอชซึ่งโด่งดังจากการเล่น TikTok แล้วก็กลายมาเป็นศิลปินมีซิงเกิลเป็นของตัวเองซึ่งก็ได้ลงรูปภาพขณะที่ถือประยงบงเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกสนานมากๆเชื่อว่าหลายคนยังสนุกไม่หายและก็เนื่องด้วยเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายแล้วหลายๆคนก็น่าจะคิดถึง BLACKPINK นะคะจากนั้นค่ะจะขอเล่าเกี่ยวกับชุดเปิดทำการแสดงของ แอล เอ ซึ่งหลังๆมาอาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าแปลกที่น้องลิซ่าใส่ประมาณนี้ซึ่งก็จะเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะโชว์สัดส่วนนะคะแล้วก็สั้นซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็แล้วแต่มุมมองของคนแต่ว่าแอดอยากจะให้ทุกคนเปิดใจค่ะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปส่องศิลปินฝั่งตะวันตกเขาก็จะมีการแต่งตัวประมาณนี้ทั้งนั้นตัวอย่างเช่น Taylor Swift หลังจากที่คุณ Taylor Swift ได้ทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆก็จะเห็นว่าชุดสำหรับการแสดงโชว์ก็จะประมาณนี้กันทั้งนั้นเลยตัวแม่อย่างบิยอนเซ่ดังนั้นแอดมองว่าชุดนี้ของน้องลิซ่านี่มันสาแก่ใจจริงๆไม่ว่าบางคนอาจจะมีดราม่าแต่ว่าแอดมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ มากๆ จงมั่นใจและก็เป็นตัวของตัวเองนั่นก็คือที่สุดแล้ว ซึ่งหลังๆมาค่ะน้องลิซ่าก็มีการเติบโตขึ้นค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนเปิดใจ นอกจากนี้ค่ะคลิปนี้ช่วงท้ายคอนเสิร์ตวันที่น้องลิซ่ากำลังกดโทรศัพท์มือถืออะไรสักอย่างที่แอดก็ข้องใจว่าเอ๊ะน้องลิซ่าถือโทรศัพท์มือถือใครกันแน่ณคอนเสิร์ตที่ แอล เอ นะคะ นั่นก็คือน้องลิซ่านี่กำลังอ่านข้อความจากพี่นี่น้อย ซึ่งพี่นี่น้อยเขียนโน้ตในโทรศัพท์ส่งให้น้องอ่าน น้องไม่ใช่แค่ไถผ่านๆนะคะ แต่ว่าตั้งใจอ่านมากๆ แล้วก็ยิ้มออกมาด้วย น่าจะซึ้งใจในข้อความนั้นนะคะ อ่านจบน้องก็ยื่นให้คืน แล้วก็เข้าท่อนร้องของตัวเองต่อทันที ไม่ได้แวะเล่นมือถือเหมือนที่เข้าใจผิดกันนะจ๊ะ เอาเป็นว่าใส่ใจและก็แสนดีที่สุดเลยค่ะ
어두운 밤이 날 가두기 전에 내 곁을 떠나지 마.
แถมล่าสุดนี้คอนเสิร์ตที่ แอล เอ ค่ะ เป็น part ท้ายคอนเสิร์ต ระหว่างที่น้องกำลัง cheer up พี่ๆแดนเซอร์นะคะกำลังเต้นอยู่ ทีนี้หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะท่าเต้นนี่มันคุ้นๆนะคะเนี่ย นั่นก็คือเป็นท่าเต้นของแม่บียอนเซ่ในคอนเสิร์ตนั่นเองมิน่าล่ะถึงคุ้นๆนี่คือโมเมนต์ต่างๆที่นำมาเล่าให้ได้ฟังน้องลิซ่ามาอัพ ไอ จี คอนเสิร์ตที่ซานฟรานซิสโก และก็เป็นการเฉลยว่าไปเที่ยวโกลเด้นเกตรวมถึงล่าสุดนี้มีคนยังไม่ move on จากคอนเสิร์ตปิดทัวร์อเมริกาณ แอล เอ และก็ได้พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับชุดของน้องลิซ่าสักเล็กน้อย อยากให้ทุกคนเปิดใจแค่นั้นเองค่ะ